งานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ สุขภาพจิตไทย วัดใจไปพร้อมกัน อบรมเสริมสร้างความเข้มแข็งกลุ่มแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มเกษตรอินทรีย์เมืองศรีไค ปลูกผักอินทรีย์มะเขือเทศเชอรี่อุบลสวีท ชมงานงิ้วประเพณีถวายศาลเจ้า 10 วัน 10 คืน น้ำมูลหนุนสูงขึ้นต่อเนื่อง เอ่อล้นท่วมข้างทางเข้าหาดคูเดื่อ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ศูนย์สุขภาพจิตที่ 10 ร่วมกับโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์รณรงค์ให้คนไทยมีสุขภาพจิตดีในวิถีชีวิตใหม่ สุขภาพจิตไทย วัดใจไปพร้อมกัน
กระทบทางด้านสุขภาพกายและ
วันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ที่ลานเสาเฉลียงอุบลสแควร์ จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 เป็นประธานเปิดงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ กิจกรรมรณรงค์สุขภาพจิตไทย วัดใจไปพร้อมกัน นายแพทย์ประภาส อุครานันท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มวัย มาตรการควบคุมป้องกันการระบาดของโรคทำให้ประชาชนต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิต ด้วยสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ประชาชนตกอยู่ในภาวะเครียดและความเหนื่อยล้าทางจิตใจ
ก็ไปตรวจ ATK ก่อนเข้าประชุมแห่งหนึ่งที่
จากการประเมินสุขภาพจิตด้วยแอปพลิเคชัน Mental Health Check-in
จังหวัดทางภาคอีสานเราเนี่ยครับก่อนเข้าประชุม ตรวจเสร็จก็
ในเขตสุขภาพที่
หมก ก็แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับเราผ่านกระบวนการของการ
10 จำนวน 349,198 ราย พบว่าร้อยละ
ตื่นตระหนกแล้วก็ไม่
2.37 มีความเครียดสูงร้อยละ
เรียกว่าอะไรไม่สบายที่เจอที่เมืองจีนนะครับตอนช่วงปลายปีแต่เคยทราบว่าจะไปเจอประมาณต้นปี
3.15 เสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าและร้อยละ 1.53 มีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย
ล้านกว่าคนที่ป่วยก็หายกลับมาปกติ
นอกจากนี้ยังพบว่ากลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ร้อยละ
มันก็เป็น
0.62 มีภาวะความเหนื่อยล้าหมดไฟ
เรื่องที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็กลับมา
ในปี 2564 กรมสุขภาพจิตรณรงค์ให้คนไทยมีสุขภาพจิตดี ภายใต้แนวคิดสุขภาพจิตไทยวัดใจไปพร้อมกัน เพื่อส่งเสริมให้คนไทยตระหนักถึงความเสี่ยงด้านสุขภาพ และหมั่นประเมินสุขภาพจิตด้วยตนเองและคนรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้แอปพลิเคชัน Mental Health Check-in ซึ่งจะทำให้ทราบว่าตนมีความเสี่ยงต่อภาวะความเครียดซึมเศร้าฆ่าตัวตาย และมีภาวะหมดไฟหรือไม่อย่างไรโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ศูนย์สุขภาพจิตที่ 10 และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้จัดโครงการเสริมสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพจิตในช่วงสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติประจำปี 2564 คือวันที่ 1-7 พฤศจิกายน 2564 ภายใต้แนวคิดสุขภาพจิตไทยวัดใจไปพร้อมกัน กิจกรรมในงานประกอบด้วยการเสวนาวัดใจรู้สู้ชนะ ประสบการณ์วัดใจในวิกฤต ดำเนินการเสวนาโดยคุณสุชัยเจริญมุขยนันท์เลขาธิการมูลนิธิสื่อสร้างสุข แขกรับเชิญร่วมเสวนา เป็นผู้ประกอบการด้านธุรกิจ พร้อมตัวแทนวัยรุ่นที่เคยผ่านวิกฤตในชีวิต และนักจิตวิทยาคลินิกจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 10ภายในงานมีบูธกิจกรรมที่หลากหลายให้เลือก อาทิการตรวจวัดความเครียดด้วยเครื่องไบโอฟีดแบ็ก การประเมินสุขภาพใจด้วย Mental Health Check-in นิทรรศการสร้างพลังใจเกมสร้างสุขลุ้นรับรางวัลมากมาย และการถ่ายภาพที่ระลึกรวมถึงมีบริการฉีดวัคซีนเข็มแรก
เขตสุขภาพที่ 10 นะครับ โดยทาง โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ทาง ศูนย์สุขภาพจิตที่ 10 นะครับร่วมกันกับผู้บริหารของทาง สาธารณสุขจังหวัด อุบลราชธานีและทั้งภาครัฐและก็เอกชนด้วยนะครับเรามาจัดงาน สัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาตินะครับซึ่งก็เป็นการกำหนดโดยทาง มติคณะรัฐมนตรีนะครับให้เราจัดในวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนของทุกปี ให้ถือเป็นสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติซึ่งเน้นว่าเป็นทั้งสัปดาห์เลยนะครับเพราะว่าเป็นการรณรงค์กันอย่างต่อเนื่อง จะเห็นความแตกต่างกันกับวันสำคัญสำคัญอื่นๆนะครับอาจจะเป็นวันเดียวนะครับวัน หยุดสูบบุหรี่โลกนะครับวัน โรคเบาหวานมะเร็งอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านี่คือสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติซึ่งทางรัฐบาลไทยนะครับได้มีการให้ความสำคัญมานานแล้วหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วเราก็จัดอย่างต่อเนื่อง แล้วโดยเฉพาะในปีนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องเชื่อมโยงไปกับเรื่องของวิกฤตทางด้านโรคระบาดที่เราเจอกันอยู่ก็คือโดยเฉพาะโควิด -19 ซึ่งเราเจอกันมาเกือบ2 ปีนี้ ช่วงแรกของความ เรียกว่าเป็นวิกฤตของเรานี่ก็จะไปอยู่ที่การเพ่งความสำคัญเรื่องของทาง ผลกระทบต่อสุขภาพทางกายไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วย ระดับสีเขียวสีเหลืองสีแดงที่เราว่านะครับที่น้อย แล้วก็ปานกลางถึงมากที่ต้องไปใช้เตียงใน ICU จนกระทั่งเราได้เห็นตัวเลขที่ขึ้นหลักพันหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนรวมถึงหลักล้านของคนที่ติด เชื้อนี้นะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตก็เป็นหลักหลายพันจนกระทั่งเป็นหลักหมื่น แต่ไงก็ตามแต่นะครับเรื่องที่ควบคู่กันมาเราจะเห็นก็คือผลกระทบต่อทางด้านสุขภาพจิตด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความตื่นตระหนกตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่รู้ในเรื่องของโรค เป็นเรื่องของการที่ทำให้เราจำกัดพฤติกรรมนะครับกิจการกิจกรรมทุกๆอย่างนะครับในการที่จะรักษาชีวิตไว้ แต่ในที่สุดนะครับมา2ปีนี้เราก็รับรู้แล้วก็รู้วิธีการที่จะอยู่กับเขานะครับ เนื่องจากว่าโรคนี้ก็เหมือนไข้หวัดใหญ่ซึ่งก็เรามีบทเรียนและเคยรู้จักกับโรคนี้มานะครับแล้วก็อยู่กับเรามา ก็หลายสิบปีเหมือนกันเราก็อยู่กับพวกเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขจะได้มีการดูแล ก็ต้องให้ครบนะครับทั้งกายทั้งจิตและก็สังคม เพื่อที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบวางไว้ให้กับทางสบคซึ่งตอนนี้มาตรการของการปรับสีของจังหวัดต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้เปิดกิจการกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้น และนำมาสู่นโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลก็ให้แปลงมาเป็นสุขภาพดีวิถีใหม่นะครับแล้วเรื่องของการอยู่กับโควิดไปนะครับว่าเราจะต้องมีการจัดการยังไง ผมเองในฐานะผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่10นะครับรับมอบนโยบายจากท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่าน นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตซึ่งก็ถือว่าเป็นฝ่ายปฏิบัติต้องแปลงจากภาพของนโยบายมาสู่การปฏิบัติให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นำเรื่องของทุกๆอย่างมาอยู่ที่แห่งนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้บอกกับประชาชนคนอุบล คนสุขภาพเขตสุขภาพที่10ทั้งหลายได้ทราบว่า เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งกายใจแล้วก็สังคมอย่างไรนะครับเพื่อเราจะได้อยู่คู่กับโควิดเข้าไปนะครับการจะบอกให้ตัวเลขเป็นศูนย์ คงจะเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันกับว่าเราไม่สามารถทำให้วัณโรค นะครับเป็นโรคปอดที่อยู่มาตั้งนานแล้วกลายเป็นศูนย์ก็ยังไม่ได้สามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้จะอยู่กับเขาแล้วเราจะมีวิถีที่เป็นปกติของเราได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่จะมีการสื่อสารนะครับ วันนี้ใช้เรื่องของสัปดาห์สุขภาพจิต วัดใจไปพร้อมกันนะครับ เราวัดอุณหภูมิเราวัดเรื่องของ อะไรตัวการติดเชื้อที่เกิดขึ้นจากการใช้แบบทดสอบนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้นะครับวัดมาหมดแล้วถ้าไม่ได้มาวัดใจตัวเองในการที่จะรับทราบความ ตระหนกตระหนักนะครับหรือว่าความรู้หรือความเครียดความวิตกกังวล เราก็อาจจะไม่สามารถที่จะอยู่กับโรคนี้ได้อย่างดีเพราะฉะนั้น กรมสุขภาพจิตนะครับแล้วก็ทางศูนย์สุขภาพจิตที่10รวมถึงทางโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ก็จะได้จัดกระบวนการนี้นะครับนำคนมาสู่การวัดใจนะครับแล้วเพื่อที่จะได้รับทราบ ในเรื่องของสมรรถนะของจิตใจของตัวเอง นำไปสู่การปรับ นะครับสมรรถภาพของเราเหมือนกับคนที่เป็น ปอดอักเสบจากเรื่องของทางด้านโควิดบางคนก็หายเป็นปกติแต่บางคนก็อาจจะมีเหลืออยู่บ้างก็ต้องไปพยายามฟื้นฟูกลับคืนมาเช่นเดียวกันจิตใจก็ต้องฟื้นฟูกลับมานี่คือสิ่งที่เราคาดหวังครับ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีจับมือหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี อบรมเสริมสร้างความเข้มแข็งสร้างรายได้กลุ่มแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
จากทางเจ้าภาพหลักในวันนี้นะครับ ท่านผู้อำนวย
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีร่วมกับหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ที่โรงแรมบ้านสวนคุณตากอล์ฟแอนด์รีสอร์ทอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมนายเจษฎาจันทร์อุไรผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีกล่าวว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดที่เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี 2020 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันหลายประเทศในเอเชียต้องเผชิญกับการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งการแพร่ระบาดของโรคได้ขยายวงกว้างขึ้นทั่วโลกและมีจำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจของประเทศไทยทั้งทางตรงและทางอ้อมท้ายที่สุดผู้ประกอบการทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กขาดรายได้มีความเสี่ยงถึงขั้นปิดกิจการแรงงานเผชิญความเสี่ยงอาจถูกเลิกจ้างจำนวนมากตลอดจนประชาชนทั่วไปไม่สามารถประกอบอาชีพหรือหารายได้ได้ตามปกติจังหวัดอุบลราชธานีได้เล็งเห็นความสำคัญด้านการส่งเสริมการมีงานทำและพัฒนาทักษะฝีมือให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายตลอดจนตระหนักถึงปัญหาความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจไทยปัญหาการว่างงานจากการชะลอธุรกิจหรือการหยุดกิจการอย่างกระทันหันของธุรกิจและปัญหาในการประกอบอาชีพอิสระจึงให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีร่วมกับหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีงบประมาณ 2564 ขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนกำลังแรงงานทุกกลุ่มทั้งผู้ว่างงานผู้ถูกเลิกจ้างแรงงานนอกระบบแรงงานในสถานประกอบกิจการกำลังแรงงานใหม่กลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดและชุมชนนำความรู้ทักษะฝีมือไปสร้างอาชีพที่มั่นคงและมีรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวส่งเสริมความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจฐานรากของชุมชนอันจะนำไปสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจของสังคมและประเทศชาติต่อไปซึ่งดำเนินการระหว่างวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ถึง 26 พฤศจิกายน 2565 ฝึกอบรมใน 6 สาขาอาชีพได้แก่สาขาเชฟมือทองสาขาเกษตรกรมืออาชีพสาขานักขายมืออาชีพสาขาการตลาดออนไลน์สาขาช่างอเนกประสงค์และสาขาผู้ดูแลผู้สูงอายุ
ในส่วนของจังหวัดนะครับเราก็ได้มีการที่จะ ตั้งงบประมาณเพื่อสนับสนุนงบประมาณให้ทางนะครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานรวมทั้งนะครับทาง สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานก็มีงบประมาณในส่วนของตัวเองนะครับแล้วก็มีทางหอการค้าจังหวัดนะครับโดยภาคเอกชนเราถือว่าเราทำงานร่วมกันในช่วงนี้แบบประชารัฐนะครับทุกภาคส่วนมาร่วมกันโดยเฉพาะนะครับโครงการที่เรามาวันนี้นะครับก็จะมีทั้ง New Skill นะครับแล้วก็ Up Skill แล้วก็ Re Skill นะครับให้กับน้องๆที่จบมาใหม่นะครับก็ต้องมา New Skill เพราะว่า มาเรียนรู้ทักษะนะครับที่จะไปทำงานนะครับแล้วก็พี่น้องที่เคยทำงานอยู่แล้วก็มาเพิ่มทักษะก็คือนะครับมาอัพทักษะของตัวเองให้มีคุณภาพสูงขึ้นแล้วก็บางคนที่เคยทำงานมาอยากเปลี่ยนงานก็ต้องมา Reskill ก็คือหมายว่ามาเรียนรู้งานใหม่ๆเพื่อจะต้องไปประกอบอาชีพในช่วงของโควิดเพราะฉะนั้นนะครับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 ของเรานะครับก็ทางหอการค้าซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบร่วมกันนะครับก็ได้มีการจัดอบรมนะครับน้องๆขึ้นมาทั้งหมด 4 รุ่นนะครับวันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรามา อบรมกันในวันนี้ก็มีหลายสาขานะครับที่อบรมให้เราเลือกนะครับให้พี่น้องนะครับที่ในเจอประสบการณ์ในช่วงโควิดนะครับได้มีการปรับตัวและก็เพิ่มรายได้ขึ้นเพื่อความอยู่รอดและความมั่นคงของทางเศรษฐกิจของตัวเองและของจังหวัดอุบลราชธานีครับ เราก็มีงบประมาณในส่วนนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับให้เรามาเราก็มีการตั้งงบประมาณในส่วนนี้ไว้นะครับและก็งบพัฒนาจังหวัดด้วยนะครับที่เราจะต้องมาขับเคลื่อนนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทางรัฐบาลมองเห็นความสำคัญนะครับที่เราอยากจะให้น้องๆที่จบมาใหม่นะครับเราได้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนะครับ New Skill ก็ดีนะครับมาเพิ่มทักษะพูดง่ายๆว่าเพิ่มทักษะให้ตัวเองนี่มีความรู้เฉพาะด้านนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรนะมีความชำนาญนะครับถ้าพูดภาษาชาวบ้านเราก็มีความชำนาญมากยิ่งขึ้นก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับได้มาสมัครนะครับซึ่งตอนนี้นะครับถ้างบประมาณเรามาจบจากรุ่นนี้เราก็จะจัดสรรงบประมาณลงมาโดยเฉพาะนะครับทางนโยบายของรัฐบาลจะมีการผมปี 65 ก็จะให้งบนะครับมาสนับสนุนดูนะครับตอนนี้ทางจังหวัดก็เตรียมโครงการอยู่เมื่อสักครู่ผมก็ได้คุยกับทางท่านผอ.สำนักนะครับทางหอการค้าว่าให้รีบทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อจะต่อยอดต่อไปครับ
ทางด้านศูนย์การเรียนรู้กลุ่มเกษตรอินทรีย์เมืองศรีไคค่ะ ปลูกผักอินทรีย์มะเขือเทศเชอรี่อุบลสวีท สร้างรายได้ในครัวเรือนชุมชนเข้มแข็ง นายทศพลไกรพันธ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีไคเปิดเผยว่าชาวบ้านในชุมชนบ้านศรีไครวมกลุ่มปลูกผักอินทรีย์และมะเขือเทศเชอรี่อุบลสวีทจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของชาวบ้านได้เป็นอย่างดี โดยคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้มีการจัดโครงการบริการวิชาการ อบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรในชุมชน จนสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดปลูกผักอินทรีย์ อาทิผักกวางตุ้งฮ่องเต้ ผักบุ้ง ผักขึ้นช่าย และผักอื่นๆ หลากหลายชนิด ที่มีความยั่งยืนในครอบครัว และมีการจัดหาตลาดให้กับเกษตรกร โดยเปิดให้มีตลาดจำหน่ายสินค้าเกษตรที่โรงอาหารมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ และผู้บริโภคได้รับประทานผักที่ไม่มีสารเคมี และดีต่อสุขภาพ นอกจากนี้ทางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ สนับสนุนงบประมาณนำความรู้จากการทำงานวิจัย มาถ่ายทอดให้เกษตรกรทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ให้ความรู้พื้นฐานมะเขือเทศอินทรีย์ ขั้นตอนทุกกระบวนการในการปลูก ซึ่งทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ สามารถนำไปสร้างอาชีพสร้างรายได้แก่ครอบครัวสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถาม หรือต้องการมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มเกษตรอินทรีย์เมืองศรีไข่ตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี หรือสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0661033405 นายทศพลไกรพันธ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีไข่
ได้เริ่มต้นมาจาก การทำเกษตร ธรรมดาเฮาใส่เคมีมาตั้งแต่ ทำการได้จนได้มาถึงพ.ศ. 2559 ครับทางมหาลัยเพิ่นได้นำติดตามมาเพิ่นอยากให้มาทำเกษตรเรื่อง เกษตรอินทรีย์ เพิ่นก็นำตามหาเพิ่นมีโครงการให้มาคือโครงการแรกเศรษฐกิจฐานราก ครับร่วมกับมูลนิธิรากแก้ว ของสมเด็จย่า เพิ่นหาที่สิมาลงเป็นแปลงศูนย์เรียนรู้ของนักศึกษาในมหาลัยเฮา ก็เริ่มจากนั้นมาปี59ปี60เฮาก็ได้มาเริ่มกันที่นี่ครับ โดยในที่ที่นี่เป็นที่ส่วนโต ของผมเอง เริ่มดี ปีแรกบ่ค่อยดีปานใดครับเพราะว่าเฮายังบ่ทันมีผลผลิตออกจำหน่าย เริ่มมาปีที่สอง ผลผลิต ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนเฮาได้สร้างโรงเรือนมาแต่ก่อนนี่เป็นโรงเรือนไม้ไผ่ ครับ เฮาก็ได้เริ่มขายผลผลิตมาดีมาแล้วเฮาก็ได้สร้างเป็นโรงเรือนเหล็กขึ้นมา โดยงบของกำไรของเฮา ตกรวมแล้ว3 ปีอยู่ในประมาณ 400,000 กว่าบาทครับ แต่ว่าเราเอามาบริหารในศูนย์ของเราเฮ็ดเป็นโรงเรือนหมดดีมากครับนี่ เริ่มแต่ผักของเราออกมาทางมหาลัยเพิ่นก็หาจัด ที่วางขายให้เราเป็นตลาด อยู่ในมหาลัยที่เป็นโรงอาหารกลางทุกวันจันทร์พุธศุกร์ อยู่คณะบริหารนำพร้อมครับ
ทศพลไกรพันธ์กับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีไข่ออกผู้หมู่สีในฐานะเป็นผู้นำชุมชน คือเป็นถือว่าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสำหรับศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์หลังจากผ่านมา4
หุ้นส่วน
ปีกำลังจะเข้าสู่ปี5บทบาทของผมนอกจากเป็นสมาชิกศูนย์ก็คือในเรื่องของการตลาด เดี๋ยวนี้เขามีอยู่ตลาดของหม้อบนจันทร์พุธศุกร์ อย่างที่พอสุวรรณเพิ่นว่าเนี่ยสองในเรื่องของ ช่องทางออนไลน์ซึ่งในกลุ่มไลน์ หรือว่าในไลน์ส่วนตัวหรือว่าถ้าผ่านทาง Messenger หรือทาง Facebook แต่ที่เน้นๆก็คือนี่ล่ะมันมีโอเคว่า onsite และก็ออนไลน์ onsite ก็คือไปในมออุบลออนไลน์ก็คือนี่ล่ะอย่างเมื่อวานนี่ เขาก็รับออเดอร์มาเสร็จแล้วเขาก็ส่งตามออเดอร์เพราะอย่างมันจะคู่ขนานเพราะคู่ขนานจังไดปรากฏว่า เขามีเครือข่ายอยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วปรากฏว่าคนในพื้นที่ในรัศมี5 กิโลเมตร ในรัศมี5 กิโลเมตรนี่ส่งฟรี เน้นกันว่าส่งฟรีไข่ก็มีครับผักก็มี มะเขือเทศเชอรี่ก็มีผักทุกชนิดก็คือแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือเขาใส่เทคโนโลยีมาช่วยในเรื่องของการตลาด ทำให้ว่าเขานั่งอยู่บ้านเราก็สามารถจะทำมีรายได้บ้าง มาเรียนรู้มาศึกษานะครับหรือว่าอยากจะมา ซื้อพืชผักซื้อไอ้ มะเขือเทศเชอรี่นี่ มาเลยที่สวนหรือว่าอยากจะมา ฝึกอบรมมาขอความรู้มาเรียนรู้โดยตัวบุคคลหรือกลุ่มบุคคลหรือเป็นแม้กระทั่งสถานที่อบรมถึงว่ามาแล้วอยากจะมาซื้อใช้บริการสนับสนุนพอสุวรรณเพิ่น ในเรื่องของอาชีพ เกษตรกรไม่ร่ำรวยแต่มีความมั่นคงอย่างน้อยมีอาหารกินแน่นอนติดต่อได้ครับ ผมก็ได้ทศพลไกรพันธ์ที่ Facebook ทศพลไกรพันธ์ หรือว่าเบอร์โทร 066109103340 หรือว่ากับพอสุวรรณโดยตรง
099กับ0016829
ศาลเจ้าพุทธกงอุบลราชธานีจะแสดงงิ้วประเพณีถวายศาลเจ้าพร้อมเชิญชวนประชาชนชมฟรี 10 วัน 10 คืนค่ะ ศาลเจ้าพุทธกงซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 122 ถนนพรหมเทพ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำมูลติดกับอุบลวานิชสมาคม คนไทยเชื้อสายจีนได้มีประเพณีที่ถือปฏิบัติติดต่อกันมา คือการจัดให้มีการแสดงมหรสพงิ้ว 10 วัน 10 คืน เพื่อถวายศาลเจ้าอันจะก่อให้เกิดสิริมงคลและความร่มเย็นเป็นสุขต่อครอบครัว ธุรกิจการค้าและต่อบ้านเมืองที่อาศัยอยู่ จึงได้จัดให้มีการแสดงงิ้ว 10 วัน 10 คืนต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปี โดยเปิดให้ประชาชนทุกคนได้เข้าชมฟรีตลอดงาน และมีการประมูลส้มใต้กิจเพื่อนำรายได้ไปบูรณะศาลเจ้า และทำบุญที่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อไปสำหรับในปีนี้งานงิ้วประเพณีได้จ้างคณะอีไหลเฮงเกียท้วง มาแสดงให้ประชาชนได้รับชมความสวยสดงดงาม และตระการตากับชุดที่สวมใส่และในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 ทางคณะได้มีการปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโควิด -19 อาทินักแสดงจะสวมหน้ากากอนามัยระหว่างการแสดง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และมีการเว้นระยะห่างสำหรับผู้เข้าร่วมชมงาน ซึ่งการจัดแสดงงิ้ว 10 วัน 10 คืนของศาลเจ้าพุทธโกงอุบลราชธานี โดยจะจัดการแสดงขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 13 พฤศจิกายน 2564จึงขอเชิญชวนประชาชนทั้งชาวไทยเชื้อสายจีน และชาวอุบลราชธานีร่วมรับชมฟรีในงานดังกล่าว ซึ่งจะเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน และได้ทราบถึงประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีน ในอีกมิติหนึ่งแห่งความเคารพศรัทธาในศาลเจ้า รวมทั้งจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลอย่างสูง ทั้งต่อตนเองและครอบครัวตลอดจนธุรกิจการค้าด้วย น้ำมูลเริ่มหนุนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะล้นท่วมข้างทางเข้าหาดคูเดื่อ ด้านผู้ประกอบการแพอาหารต้องขยับแพให้สูงขึ้นตามปริมาณน้ำ ปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและน้ำเริ่มไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มบริเวณริมฝั่งแม่น้ำมูลที่บริเวณหาดคูเดื่อตำบลแจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีน้ำเริ่มไหลเอ่อล้นมายังถนนบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านบางช่วงรถยนต์และรถจักรยานยนต์ยังสามารถสัญจรไปมาได้แต่ต้องใช้ความระมัดระวังต้องหลีกเลี่ยงไปเส้นทางอื่นด้านผู้ประกอบการแพอาหารเปิดเผยว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมาประมาณเกือบ1สัปดาห์แล้วทำให้ผู้ประกอบการแพอาหารต่างๆต้องขยับแพให้สูงขึ้นตามระดับน้ำซึ่งแม้ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นทางผู้ประกอบการบางร้านก็ยังพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าที่มานั่งรับประทานอาหารเช่นเดิมส่วนบางรายขนของขึ้นมาอย่างที่สูงรอสถานการณ์น้ำก่อนอีกสักระยะก่อนที่จะเปิดให้บริการ ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 28,100 บาท ขายออก 28,200 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 27,591 บาท 20 สตางค์ ขายออก 28,700 บาท ขอบคุณ www.gotrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 29 บาท 54 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 31 บาท 4 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 32 บาท 28 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 32 บาท 55 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5 นาฬิกา 56 นาที เข้าช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้นะคะ เราเชื่อว่าหนึ่งในกิจกรรมยอดนิยมของคุณผู้ชมหลายๆคนค่ะ คงหนีไม่พ้นการช้อปปิ้งเพื่อให้รางวัลกับตนเอง วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนะคะ จากแอปช้อปปิ้งอันดับหนึ่งอย่าง Shopee ที่เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก มาบอกขาช็อปชนิดจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ กับมหกรรมช้อปปิ้งออนไลน์สุดยิ่งใหญ่อย่าง Shopee 11.11 Big Sale ที่ขนขบวนโปรโมชั่นลดใหญ่ใส่ไม่ยั้งไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดสูงสุด 1,111 บาท เก็บโค้ดได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 11 พฤศจิกายน เพื่อใช้ในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นี้เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นส่งฟรีขั้นต่ำ0 บาทค่ะ สินค้าลดจัดหนักสูงสุด 90% ใครยังไม่มีแอป Shopee ไปดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะคะที่ App Store Play Store และ App Gallery ค่ะ พิมพ์ SHOPEE Shopee อย่ารอช้าค่ะ โหลดแอปและรีบไปช็อปกันเลยนะคะ กับ Shopee 11.11 Big Sale ลดใหญ่ใส่ไม่ยั้ง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะ ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ